สวัสดีครับ คืนนี้ผมมีเรื่องเล่าจากเด็กสาวปีหนึ่ง ต้นข้าวเป็นคนหัวสมัยใหม่ ชอบใช้เหตุผลมากกว่าจะเชื่อเรื่องอะไรที่ดูงมงาย ยิ่งเรื่องผีเรื่องลี้ลับนี่ เธอไม่ค่อยอินเลยครับ เธอเป็นคนพูดตรง คิดตรง ถ้าไม่เห็นกับตาก็ไม่เชื่อเด็ดขาด วันแรกที่ย้ายเข้าหอเช่า ต้นข้าวเจอปัญหาเล็กๆ แต่ที่ใหญ่เหมือนกันคือ ห้องไม่มีเตียงครับ พื้นก็เป็นปูน แถมดูจะไม่สะอาดเท่าไหร่ เธอก็เลยออกไปตามหาเฟอร์นิเจอร์มือสองในกลุ่มตลาดของในเฟซ จนไปเจอกับโพสต์ขายของจากบ้านเก่าๆหลังหนึ่ง เจ้าของบ้านดูร้อนรนแปลกๆ เหมือนอยากจะกำจัดของให้หมดไวๆ เตียงไม้ขนาด 5 ฟุต เป็นหนึ่งในของที่ประกาศขาย ถึงจะเก่า มีรอยขีดข่วนตรงขาเตียง กลิ่นก็อับๆ แต่ราคาถูก ต้นข้าวไม่คิดเยอะครับ เธอเหมามาเลยทั้งชุด พอขนมาไว้ในห้องทุกอย่างดูเรียบร้อย ไม่มีอะไรผิดปกติในตอนแรก แต่พอกลางคืน ต้นข้าวเริ่มรู้สึกเหมือนมีบางอย่างจ้องมอง สายตาจากที่ไหนสักที่ในห้อง เสียงที่เคยเงียบกลับมีเสียงแว่วแผ่วเบา เหมือนเสียงขูด เสียงลมหายใจ หรือบางทีก็เหมือนมีคนขยับตัวอยู่ตรงมุมมืด ต้นข้าวไม่กลัวหรอกครับ เธอคิดว่าอาจเป็นเสียงโครงสร้างอาคารหรือแค่ลมผ่าน เธอพูดกับตัวเองว่ามันต้องมีเหตุผลสิ ไม่มีอะไรหรอก แต่พอวันต่อๆมา เสียงพวกนั้นมันถี่ขึ้น แล้วก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนเธอเริ่มรำคาญมากกว่ากลัว นี่มันห้องฉันนะ ฉันจ่ายเงิน ฉันอยู่คนเดียว จะเสียงอะไรก็หยุดเลยนะ จะมาเฮี้ยนอะไรตอนนี้ ไม่ใช่เวลามาหลอก เธอพูดแบบนี้ทุกคืนครับ เหมือนจะขู่กลับอะไรบางอย่างในความมืด เธอมั่นใจมากว่าเสียงนั่นมันไม่มีจริง คืนหนึ่งขณะที่ต้นข้าวกำลังจะเคลิ้มหลับ เธอรู้สึกว่าอากาศรอบตัวเย็นจัดลงอย่างรวดเร็ว เย็นจนซึมผ่านผ้าห่มเข้ากระดูก แล้วกลิ่นเน่าเหม็นคลุ้งขึ้นมา เหมือนซากสัตว์ที่ตายมานาน เธอค่อยๆลืมตาด้วยหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ สายตามองไปทางผนังข้างเตียง ที่นั่น ต้นข้าวรู้ทันทีว่าการท้าทายของเธอ มันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แต่มันคือคำเชิญสำหรับบางสิ่งที่ไม่เคยออกไปจากเตียงนั้น ร่างตะคุ่มตะคุ่มร่างหนึ่ง ยืนอยู่บนผนังห้องอย่างผิดธรรมชาติ ผมยาวปกคลุมทั้งใบหน้า มันค่อยๆโน้มตัวลงมา ผมยาว ห้อยย้อยลงมาแตะใบหน้าของต้นข้าว เสียงแหบพร่ากระซิบชิดหูเธอ ไม่ดัง แต่เหมือนดังอยู่ในหัว แผ่วเบา แต่แหลมจนแทงใจ ต้นข้าวพยายามกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา ร่างกายของเธอหนักอึ้งเหมือนถูกตอกด้วยหมื่นเข็ม ขยับไม่ได้แม้แต่นิ้วเดียว แล้วเธอก็เห็นดวงตาสองข้างใต้เส้นผม สีแดงก่ำ มองตรงมาที่เธอ เต็มไปด้วยความโกรธ และความหิวกระหายอย่างไม่จบสิ้น ของกู เอาของกูคืนมา แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ ราวกับมีมือเย็นจัดปิดสวิตช์ชีวิตของเธอในทันที เช้าวันต่อมา เพื่อนร่วมหอสงสัยว่าทำไมต้นข้าวไม่ออกไปเรียน เคาะประตูก็ไม่มีเสียงตอบ จนกลิ่นเหม็นบางอย่างโชยออกมา กลิ่นแรงเหมือนอะไรตายอยู่ข้างใน พวกเขาใช้กุญแจสำรองไขเข้าไป สิ่งที่เห็นคือ ต้นข้าวนอนอยู่บนเตียง หน้าซีด ร่างกายไม่มีบาดแผล แต่กลิ่นสาบเน่ากลับลอยอบอวลไปทั่วห้อง แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกคือ บนผนังเหนือหัวเตียง มีรอยเท้าดำๆสองรอย เหมือนมีใครยืนอยู่ตรงนั้น และเดินขึ้นไปบนเพดาน ต้นข้าวฟื้นขึ้นเธอจำอะไรแทบไม่ได้ นอกจากประโยคสั้นๆที่พูดวนไปวนมา ไม่เอา ไม่เอาแล้ว เอาไป เอาคืนไป หลังจากนั้นไม่กี่วัน เธอก็รีบกลับมาย้ายของออกจากห้องไป ไม่แม้แต่จะหันกลับไปมองเตียงไม้นั้นอีกเลย เธอจ้างคนมายกเตียงไม้ในห้องเอาไปบริจาคให้วัดใกล้ๆเพื่อความสบายใจ และทำบุญกรวดน้ำ แล้วอธิษฐานให้วิญญาณที่เคยสิงอยู่กับเตียงนั้นไปดี ตั้งแต่วันนั้นห้องเช่าห้องนั้นก็กลับเป็นปกติ แต่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า วิญญาณนั้นจากไปจริง หรือแค่ย้ายที่อยู่ ไปพร้อมกับเตียงไม้ตัวนั้น โปรดจำไว้ สิ่งที่คุณคิดว่าเป็นของคุณ บางทีมันอาจเคยเป็นของใครบางคน และเขาแค่รอวันที่จะกลับมาทวงมันคืน สวัสดีครับ